เป็นเรื่องระหว่างประเทศหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทางกัมพูชาเนี่ยตั้งค่าหัว ยูทูบเบอร์ของไทยนะครับที่ไปรีวิวสงกรานต์ที่กัมพูชาแล้วไปบอกเขาว่าสงกรานต์กัมพูชาเงียบเหงาช่วงนี้เดี๋ยวไปชมคลิปก่อนครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายนซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ที่ไทยแล้วก็ที่นี่ แต่ว่าตอนนี้เวลา 10 โมงแล้ว ถ้าเป็นที่ไทยตอนนี้ก็คือ น่าจะเงียบ เอ้ย น่าจะแบบคนสาดน้ำอะไรแล้ว แต่ว่าที่กัมพูชาตอนนี้เงียบมาก ไม่เชื่อให้ดูบรรยากาศตรงที่เขาจะจัดงานวันนี้นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศ ยังไม่มี คนออกมาอะไรกันเลย แล้วจะบอกว่าเป็นสงกรานต์ได้ไงอ่ะ เวทีก็ยังตั้งไม่เสร็จ <laughs> ไม่มีความเตรียมพร้อมอะไรเลยอ่ะ แล้วจะเรียกนักท่องเที่ยวมาได้ไงเพื่อนๆเขาก็หนีหายกันหมดดิมันไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลยอ่ะดูดิ เงียบมาก คาดว่าถนนตรงนี้แหละที่คนน่าจะแบบมาเล่นอะไรกันอ่ะ แต่ 13 แล้วตอนนี้ ตัดภาพไปที่ไทยนะฮะว่าเป็นยังไง ก็พามาดูบรรยากาศฮะ เห็นเขาบอกว่าจะยื่นเป็น ทรัพย์สินทางปัญญาของมนุษยชาติที่จับต้องไม่ได้ตอนปี 2026 มั้ง สงกรานต์เนี่ย ก็ประมาณนี้ ตัดสินเอาเอง
เป็นคลิปของยูทูบเบอร์ใช่ไหมเขาใช้ชื่อว่า Facebook Backpacker แบกเป้เกอร์นะครับก็เป็นรีวิวบรรยากาศสงกรานต์ที่กัมพูชาบอกว่าเอ้ยทำไมมันเงียบเหงาจังเพราะว่ากัมพูชาจะเสนอขึ้นทะเบียนสงกรานต์เป็นมรดกโลกพอเขาเผยแพร่คลิปนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยคราวนี้ รถทัวร์กัมพูชาเนี่ยมาจอด
ค่ะ
เต็ม Facebook เขาเลยใช่ไหมสตางค์
ใช่ค่ะ ก็มาคอมเมนต์กันนะคะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นน้ำช่วงเย็นค่ะ ช่วง 10 โมงเนี่ยเขาบอกว่าชาวกัมพูชาจะเข้าวัดไปทำบุญกัน
อืม
แล้วก็มีการเล่นน้ำแบบเขมรนิดหน่อย ส่วนเล่นจริงๆเนี่ยเล่นสงกรานต์เขาจะมาเล่นช่วงเย็นนะคะ ก็โอ้โหมีคอมเมนต์มากมายหลากหลายเลยนะคะ ในแฟนเพจ Facebook นะคะ ซึ่งก็มีเรื่องที่ตกใจอีกเรื่องนึงค่ะ เพราะว่ามันมีภาพนะคะที่มีคนโพสต์ภาพเป็นหน้าจอของกล้องวงจรปิดนะคะ ขณะเครื่องบินสายการบินไทย แอร์เอเชียค่ะกำลังเตรียม take off นะคะ ออกจากสนามบินเมื่อวันที่ 14 เมษายนค่ะ แล้วก็มีข้อความนะคะ ระบุว่าเฉียดหนักมาก สงกรานต์ปีหน้ามาเที่ยวอีกนะ แล้วก็เป็นอีโมจิหัวเราะนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นภาพแบบมอนิเตอร์เนาะพี่เก่ง
ใช่ อันเนี้ยที่มันเป็นปัญหาคือว่า เป็นภาพจากห้องมอนิเตอร์ ของสนามบินที่กัมพูชา
ค่ะ
เขาก็มาโพสต์ลงใน Facebook ของคุณคนนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเฉียดหนักมากนะรีบกลับไปก่อนมันก็เป็นภาพตอนนี้หลายคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย มันจะผิดกฎการบินมันจะผิดกฎ ICAO การบินระหว่างประเทศหรือเปล่าอันนี้ก็ประเด็นที่1แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยไอ้เรื่องนี้มันสร้างแรงกระเพื่อมในกัมพูชาค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีคนมาคอมเมนต์ใน Facebook ของคุณคนนี้นะครับซันนี่เนี่ยหลายอย่างเลยนะบางคนบอกนี่นะถ้ามึงพูดสิ่งที่ถูกต้องกัมพูชาจะรักมึงแต่นี่พูดไม่จริงเพราะว่าเขาเริ่มเล่นน้ำกันตั้งแต่ช่วงเย็นแต่มึงไปถ่ายตอนเช้า ใครจะมาเล่นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมสตางค์
ค่ะแล้วก็มีขอบคุณมากนะคะเวทีตรงนั้นเขาไม่ได้เล่นน้ำค่ะคุณไปตรงที่เขาเล่นน้ำสิคะหรือว่ามีสวัสดีค่ะคุณพี่พี่เพิ่งมาเที่ยวเป็นครั้งแรกเหรอคะถึงไม่รู้ว่าเขาไม่เล่นน้ำกันตอนเช้าไม่ได้เล่นน้ำกันอย่างเดียวค่ะก็จะมีไปตามสถานที่เที่ยวต่างๆด้วยที่คุณพี่รีวิวเขาเล่นน้ำตอนเย็นนี้ไม่ใช่นะคะ
ก็เป็นดราม่าไปนะแต่พอมันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยทางคุณซันนี่แกก็โดนถล่มยับเลยนะทาง Facebook ของแกก็มาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเดนิวของเรานะครับก็ มาเล่าเหตุการณ์ ตอนที่เกิดเรื่องนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมคลิปคุณซันนี่ให้สัมภาษณ์ครับ
ก็คือผมเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวนะฮะก็ไปมาหลายประเทศทั่วโลกแล้ว ทีนี้จุดประสงค์ของผมที่ไปกัมพูชาครั้งนี้ เพราะว่าอยากไปดู วัฒนธรรม โดยเฉพาะสงกรานต์เนี่ยเพราะว่ามัน เห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันชื่อโจรชนำทะเมยนะครับผมแต่ว่าเขาเพิ่งมาเปลี่ยนใช้เป็นสงกรานต์เนี่ยปีนี้หลังจากที่ไทยได้ขึ้น การจดทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ผมเป็นนักเดินทางผมก็อยากมีมุมมองใหม่ๆ ก็คือไปดูว่าเขาจัดงานอะไรกันยังไง ทีนี้พอผมไปถึงวันที่ 13 แต่จริงๆก่อนหน้าผมรู้แล้วแหละว่าเขาจัดงานจริงๆนะวันที่ 14 ถึง 16 แต่ที่ไทยของเราก็คือจะเป็น 13 15 แต่ว่าด้วยความที่คนไทยอ่ะเวลาเกิดมีเทศกาลสงกรานต์เราก็จะตื่นตัวกันมาก ก็จะแบบต่างจังหวัดหรือแม้แต่ในกรุงเทพบางพื้นที่ก็จะเล่นตั้งแต่ 11 12 คนก็จะคึกคืนแล้ว ซึ่งผมก็ไปในฐานะนักท่องเที่ยว ก็คาดหวังว่า มันน่าจะสนุก แล้วก็บรรยากาศคล้ายๆที่ไทย เพราะเห็นว่าเขาก็จะ ยื่นขอจดทะเบียนเป็นมรดกโลกภายในปี 2 ปีนี้เหมือนกัน
คุณซันนี่แกก็ยังงงๆเหมือนกันนะแกก็บอกไปรีวิวแกก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
ว่าเขาก็เปรียบเทียบว่าสงกรานต์บ้านเราที่ข้าวสารหรือหลายๆที่เนี่ยเขาเล่นน้ำกันตั้งแต่กลางวันใช่ไหมแต่ที่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นน้ำตอนเย็นอันนี้ก็เป็นความไม่เข้าใจกันแต่ประเด็นคือไอ้เรื่อง
ค่ะ
รูปเครื่องบินที่สนามบินนั่นแหละมันน่าจะผิดกฎการบินของ ICAO นะครับนอกจากนี้เห็นว่าทางนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยก็เตรียมที่จะ ขึ้นทะเบียนสงกรานต์เป็นมรดกโลกด้วย
ค่ะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะก็ประกาศแผนเสนอรายชื่อทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้7รายการและทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อีก3รายการค่ะเพื่อขึ้นบัญชีนะคะเป็นมรดกโลกของยูเนสโกค่ะซึ่งจริงๆแล้วสงกรานต์เนี่ยเป็นคำภาษาสันสกฤตนะคะที่ใช้เรียกวันปีใหม่ตามปฏิทินทางพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งในเทศกาลสงกรานต์นะคะก็มีการเฉลิมฉลองกันในหลายประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไทยลาวและเมียนมานะคะโดยในอดีตค่ะที่ผ่านมาพี่เก่งกัมพูชาเนี่ยเขาเรียกเทศกาลสงกรานต์นะคะว่าโจรชนำทะเมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะคะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะแต่ว่าปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนค่ะมาเรียกว่าเป็นสงกรานต์กัมพูชาแทนแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นมรดกโลกกับยูเนสโกด้วยค่ะ
ครับ อืมอืมอืม ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะเคลม วัฒนธรรมสงกรานต์นะครับไทยกัมพูชาหรือว่าหลายๆอย่างแต่จริงๆเนี่ยมันก็ มีรากน่าจะมาจากอินเดียนะเห็นว่านักวิชาการหลายคนบอกนะครับก็ ใช้ร่วมกันนะครับ